ทีนี้เราจะดูนะวิธีการ ตัดแยกเกล็ดนะคะ เพื่อกระจายเกล็ดออกนะ เราก็มาดู วิธีการตัดดังนี้นะคะ ขั้นแรกนะคะให้เราเช็คก่อนว่า ขนาดของเกล็ดที่เราต้องการนำมาแชร์เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีเขียนเอาไว้อยู่ที่ประมาณ สี่เซน ประมาณสี่เซนนะ ประมาณสี่เซนแต่ถ้าเกิดเราเริ่มมีการตัดแยกขึ้นมาอาจจะกลายเป็นสี่เซนครึ่งหรืออะไร อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะเราจะรูดกระตุกอยู่แล้วเนาะ จากนั้นน่ะเราก็ทำการตัดแยกมันออกมาค่ะ เมื่อเราทำการตัดแยกแบบนี้ ตอนนี้มันจะออกมา พยายามตัดให้มันไม่หลุดออกมาจาก กันนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันหาย แต่ถ้าเกิดของคนไหนที่ตัดแรงไปแล้วมันหลุดออกมาก็ไม่มีปัญหานะคะ เราสามารถใช้ตัวนั้นได้ นะคะ ทีนี้เราก็จะทำการกระจายเกล็ดออกมาค่ะ ตรงนี้เราจะมีเกล็ดอยู่ทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันนะคะ เราจะเอามากระจายใส่กอไก่ขอไข่แล้วก็คอควายก่อนนะคะ ตรงกลางเราจะยังไม่ไปยุ่งกับมันนะ อันนี้เป็นทริคของครูเองนะคะ อันแรกค่ะครูอยากจะกระจายตรงนี้เอาไว้สัก สี่จุดห้า เซน เพราะว่าลางสังหรณ์ของครูมันบอกไว้ว่า ครูทดลองทำดูคร่าวๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะใช้ได้นะคะที่ สี่จุดห้า ถ้าเกิดสุดท้ายมันเหลือแค่หนึ่งเซนหรือไม่ถึงอันนี้เราก็ยังสามารถกระจาย ปรับไปปรับมาได้นะคะ อันนี้เราก็กัดเข็มไว้ก่อน เอาไม้บรรทัดวัด ให้เกล็ดมีระยะห่างประมาณ หนึ่งจุดห้า เซน นี้ พยายามทำให้แพทเทิร์นไม่ย่นนะคะ เนี่ยดูแล อืม ต่อมา ตรงเนี้ยจะเห็นไหมคะว่าเกล็ดมันเล็กไปนะคะ พอเราเห็นว่าเกล็ดมันเล็กไปปุ๊บเราก็ดันตัวนี้เข้าหากันก่อน เนี่ย หนึ่งจุดห้า เซนพอดีเลยนะคะ ตรงนี้เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะกัดเข็มเอาไว้แล้วคุณก็ตัดแยกตรงส่วนที่เป็นตำแหน่งสุดท้ายนี้เพื่อแยกออกต่างหากได้อีกทีหนึ่งนะ แต่ทีนี้เนี่ยอันนี้ครูจะแยกเป็นเศษกระดาษคร่าวๆเอาไว้นิดนึงก่อนนะ เพราะครูอยากจะกึ่งแค่ตรงนี้เอาไว้ เราครูอยากให้คุณดูผลลัพธ์อันนิดนึงนะคะ จากนั้น ตอนนั้นเราบอกไว้ว่าเราจะตัดตัวที่เป็นเส้นงอด้วย อันนี้จะเป็นทริคของครูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราว่าทำตามตำรานะของบาง เล่มเนี่ยการปิดเกล็ดแยกบาร์แยกเพื่อระบายเกล็ดตรงส่วนนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยแค่ สี่จุดห้า เซนเนี่ยมันไม่ค่อยพอค่ะ มันค่อนข้างเล็กไปแล้วก็อาจจะทำให้ มันตึงได้นะคะแต่ระหว่างที่เราทำการรูดกระตุกนะคะ เราก็เลยเพิ่มเทคนิคนี้เข้ามานะคะ โดยการที่ตีเส้นงอขึ้นมาเหมือนในคลิปที่แล้วนะ จากนั้น เราก็จะเอากรรไกรเนี่ยตัดแยก แบบนี้นะคะ เราก็บักมันออก อันนี้ โดยที่เราเว้นขนาดตรงส่วนเกล็ดตรงช่วงบนนี้เอาไว้ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ถามว่าทำไมครูถึงใช้วิธีเว้นตรงส่วนนี้นะคะ แล้วหน้าอกมันจะไม่หลวมเหรอ ไม่หลวมค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เราทำแพทเทิร์นมาเนี่ย เกาะอกเราเนี่ยเรายังไม่ได้บวกหลวม เลยแม้แต่น้อยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทำการบวกตรงนี้เพิ่มเข้ามาได้นะคะ เพื่อไม่ให้หน้าอกมันตึงเกินไปนะ ทีนี้ก็กัดเข็มไว้ค่ะ เมื่อเรากัดเข็มแล้วเราจะเห็นว่าตรงส่วนที่เป็นปลายเกล็ดเนี่ยมันกางออกแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยอัตโนมัติเลยอีก หนึ่งจุดห้า เซนด้วยนะคะ มาสวยๆเลยแบบนี้ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ ทำการ ติดสกอตเทปให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาแต่งเส้นกันต่อนะคะ เวลาติดตรงส่วนนี้ก็พยายามติดไปแล้วถอนเข็มออกไปนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่เรียบนะคะ จากนั้นเราจะทำการ แต่งเส้นโค้งใต้ทรงนะคะ ที่เรากระจายเอาไว้นี้ให้สวยงามนะคะ ขั้นแรกค่ะ ให้วัดจาก ส่วนที่เป็นส่วนด้านปลายไอ้ตรงนี้ที่เราทำเกยเนี่ยค่ะขึ้นมาครึ่งเซนนะคะ ถามว่าทำไมเราถึงต้องทำตรงส่วนนี้นะคะ เพื่อป้องกัน ไม่ให้มันยืดค่ะ เพราะว่าผ้าตรงส่วนนี้มันมาเป็นเส้นแนวออกเฉียงๆนะคะ ดังนั้นพอเราทำทำไปเนี่ยตรงนี้มันจะชอบยืดค่ะ ตรงนี้เราปิดไปแล้วหนึ่งเซนดังนั้นน่ะเราจำเป็นที่ต้องปิดอีกสักครึ่งเซนที่ชายนะคะ เพื่อไม่ให้มันยืดมากนักนะ จากนั้นเราทำตรงนี้ไว้ที่จุดห้าเนาะอ่า ศูนย์จุดห้า ตรงนี้ครูจะจดเอาไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะวัดจากริมตรงนี้ค่ะลงมาบ้างนะคะ ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนเอาไม้บรรทัดตั้งฉากนะคะ วัดลงมาให้ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซน ศูนย์จุดเจ็ด เซนตรงนี้นะ แล้วก็ จริงๆตรงนี้เนี่ยเราสามารถตีโค้งได้เลยนะ แต่เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้เรียนสับสนนะคะ ตรงส่วนที่เป็นเกล็ดที่เราเห็นตรงส่วนนี้ค่ะ เราก็วัดจากตรงส่วนตำแหน่งที่มันไม่พอดีเนี่ยลงมาประมาณครึ่งเซน หรือก็คือประมาณเท่าๆกับตัวเกล็ดอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดห้า นะ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดห้า แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ทำการเอาไม้บรรทัดแต่งค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราจะเอาไม้บรรทัดที่เป็นไม้โค้งเนี่ยแต่งตรงส่วนที่เป็นด้านริมก่อนนะคะ ที่เป็นช่วงที่เป็นกลางหน้าตรงนี้เราจะให้มันโค้งๆนิดนึงนะ นิดหนึ่งพอนะคะ เราไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดเนาะ ให้แต่งเอาสวยๆนะคะ ตีเส้นออกมาแบบนี้ จากนั้นเราก็ทำการตีเชื่อมเส้นค่ะ โดยตีเส้นจากส่วนที่เป็นเส้นที่เป็นใต้ทรงเนี้ย ตรงนี้มันจะยังตรงๆสวยๆอยู่นะ เราก็ใช้ตัวนี้เป็นแนวทางเลยนะคะ ตีเชื่อมเส้นมานะคะ ไปที่ตำแหน่ง ศูนย์จุดห้า เซนที่เราตีไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นก็กลับไม้โค้งนิดนึง ตีเส้นเชื่อมค่ะ กับตำแหน่ง ศูนย์จุดเจ็ด เซนที่เราทำเอาไว้ แต่งให้มันไม่หักมุมนะคะ ให้มันเป็นเส้นเดียวกันสวยๆแบบนี้ การที่เราเลือกช้อนข้างล่างตรงส่วนนี้นะคะ ให้ต่ำทำไมเราถึงไม่เอาขึ้นไปเลยนะคะ เป็นเพราะว่าช่วงนี้มันมีช่วงหน้าอกอยู่นะ ดังนั้นนะเราก็เลยจำเป็นที่ต้องเผื่อพื้นที่ให้มันมีความฟูของช่วงหน้าอกเอาไว้นะคะ กรณีนี้ก็ถ้ามันเหลือเนี่ย สมมติว่าทำออกมาแล้วกลายเป็นว่าคนใส่เนี่ยเขาเป็นคนที่เนื้อหน้าอกไม่เยอะมากนะ ตรงนี้เรายังพอเก็บได้นะคะ นิดหน่อย แต่ถ้าเกิดเราทำแฟบไปแล้วเนี่ยมันตึงอย่างเดียวก็ไม่สวยนะคะ อันนี้เป็นการแต่งเส้นเรียบร้อยแล้วนะ แต่ก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้นะคะ ให้เราทำการวัดตำแหน่งที่เราจะมาร์กเส้นในการรูดค่ะ เราจะไม่รูดตลอดแนวแบบนี้นะ เราจะรูดแค่เฉพาะตำแหน่งที่เป็นเต้านะคะ ดังนั้นให้เราวัดจากตะเข็บข้างนี้เข้ามา ศูนย์จุดเจ็ด เซน อันนี้เป็นมาตรฐานนะคะ ศูนย์จุดเจ็ด เซน อ่าไม่ใช่ เจ็ดจุดห้า เซน ขอโทษค่ะ เจ็ดจุดห้า เซนนะ ตรงนี้ จากตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นตำแหน่งที่รูดยาวมาจนถึงตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งจุดกอที่เราทำเอาไว้ตรงนี้ นี่ค่ะ ตำแหน่งตรงส่วนนี้นะคะ คือตำแหน่งทั้งหมดที่เราจะทำการรูดค่ะ นี่นะ เวลารูดเราก็จะทำการรูดแบบไล่ๆเกลี่ยๆเอานะคะ ให้มันพอดีกับขนาดเส้นตัวกระโปรงชิ้นหน้านะที่อยู่ตำแหน่งกลางหน้าว่ามีเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้เราก็จะรูดไล่ให้มันพอดีกันนั่นเองนะ เวลาเราเช็คมาเนี่ย เราก็จะเช็คตรงตัวที่เป็นชิ้นกลางหน้าของแพทเทิร์นตัวกระโปรงนะคะ อันนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามันมีตำแหน่งชิ้นกลางหน้าของตัวกระโปรงอยู่ เราจะวัดจากกลางหน้าเป็นเกณฑ์แบบนี้นะ มานะ แล้วก็ไม่รวมตรงส่วนที่เป็นเส้นเกล็ดอย่างนี้นะคะ ไป อันเนี้ยจะได้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เศษๆนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเป็นบางคน เอาให้มันชัวร์กว่านี้นะคะ ครูก็จะแนะนำว่าถ้าคุณต้องการความแม่นยำนะคะ ให้ทำการพับเกล็ดคร่าวๆขึ้นมาเลยค่ะ นี่พับเกล็ดคร่าวๆขึ้นมาเลยนะ ที่เราจะใช้เรากัดเข็มเอาไว้ อันนี้สำหรับคนที่มีเวลามากและต้องการความเนี้ยบนะ แต่ถ้าเกิดไม่ต้องการเนี้ยบอะค่ะ แบบไม่อยากแต่งเส้นเยอะก็วัดแค่นั้นก็พอได้อยู่นะคะเดี๋ยวเราก็ไปเกี่ยวตรงนู้น จะเห็นว่าแพทเทิร์นมันจะมีการโค้งๆหักๆนิดหนึ่งเห็นไหมคะ ทำให้ผู้เรียนอาจจะรู้สึกสับสนได้นะคะ ว่าเส้นแบบนี้เนี่ยเราควรจะแต่งอย่างไรดีนะคะ กรณีนี้เราก็คือต้องการขีดให้มันเป็นเส้นตรงค่ะ ดังนั้นเราก็จะไล่แพทเทิร์นให้เรียบก่อนนะ จากนั้นน่ะ กรณีนี้เราจะใช้ไม้โค้งก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ไม้บรรทัดก็ได้เพื่อแต่งให้ตรงนะ แต่โดยส่วนตัวครูครูจะชอบใช้ไม้โค้งมากกว่านะคะ แล้วแต่งเพื่อเก็บริมตรงส่วนที่มันแหลมขึ้นเนี่ยค่ะ ให้กลับมาเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะ เนี่ยเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะเส้นที่เป็นเส้นเอวนะคะ ที่เราขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะ โดยที่เรากินข้างบนไปหน่อยนึง การกินแบบนี้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะในการแต่งเส้น ทำการใช้สายวัดเช็คนะคะ กับรอบเอวเส้นใหม่ที่เราขีดเอาไว้นะ เส้นใหม่นะ อันนี้เราจะได้ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะคะ เกือบเกือบจุดห้าอย่างนี้นะ เราก็จดเอาไว้นะคะ จดเอาไว้ยังไงก็ได้นะคะ จะตีลังกายังไงก็ได้ขอให้คนดู ผู้อ่านเนี่ยรู้เรื่องนะคะ จากนั้นเราก็แกะ เข็มออกค่ะ เราจะได้ ตำแหน่งเอวนะคะมา จากนั้นนะคะ ผู้เรียนอาจจะนึกสงสัยว่าแล้วอีกข้างหนึ่งไม่ทำหรอนะคะก็ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนที่เป็นมืออาชีพจริงๆเนี่ยเขาจะแต่งทั้งสองข้างพร้อมกันนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ ยังไม่ชำนาญนะคะเวลาเจอแพทเทิร์นที่มันมีการพับเกล็ดเนี่ยแพทเทิร์นมันจะไม่เรียบเวลาแต่งมันจะยิ่งยากนะคะดังนั้นเนี่ยตัวผู้สอนนะคะก็จะขอแนะนำว่าก็ใช้วิธีพับ แล้วก็ Copy ข้ามไปแทนนะคะ อันนี้เราก็พับให้พอดีเส้นเดิมกับเส้นทบที่เราเคยทำเอาไว้เนาะนี่ จากนั้นก็กัดเข็มให้พอดีกับตำแหน่งที่เราเป็นตำแหน่งเอวนะคะ แบบนี้นะคะแล้วเราก็จะทำการ กิ้ง ก๊อปปี้ มันขึ้นมานะคะ เวลากัดเข็มอะค่ะเน้นให้ แพทเทิร์นนะคะ นะกับตำแหน่งของรอยกิ้งเนี่ยชิ้นด้านหน้านะคะ <coughs> ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย อยู่พอดีกันนะคะเราก็จะมองให้เรียบให้มองให้ชัดเจนไปนะว่า มันออกมาแล้วมันเรียบร้อยไหมนะคะ ที่กัดเข็มดูว่าตำแหน่งมันพอดีกันไหมถ้าเกิดเราจะใช้วิธี Copy ออกมานะ อืม เราได้แบบนี้แล้วนะคะ นี่ลองไล่ดูอันนี้แอบตึงนิดนึง นะ อืม ร้อย พอเราได้แบบนี้แล้วเนาะเราก็จัดการเอาคาร์บอนค่ะนะสีอะไรก็ได้นะคะที่คุณมองเห็นนะ มาทำการ Copy เส้นใหม่ของเรานะตรงนี้ เอาไว้นะคะเมื่อเราแกะออก เห็นไหมคะเราก็จะได้ตำแหน่งของ รอยกิ้งที่เราจะใช้มานะคะอันนี้เนี่ยของครูอาจจะดูเหลื่อมนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันเป็นเส้นเดียวกันเห็นไหมคะ นี่มาที่พอดีว่าคงขีดเส้นออกมาไม่เรียบร้อย เราก็จัดการเชื่อมเส้นให้เรียบร้อยซะ ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้ตรงตำแหน่งที่เป็นเส้นคาร์บอนอันใหม่แทนนะนี่อันนี้นะคะ มาแล้วก็ แต่งไล่ไปนะคะ วิ่งเข้าหาเส้นเก่า นะ แบบนี้ ทีนี้ต่อไปเวลาเราทำการ Copy หรือว่าใช้งานนะคะเราก็จะ ใช้เส้นที่เป็นเส้นเอวใหม่อันนี้มานะคะจะสังเกตเห็นว่าพอเราปิดเกล็ดแล้วอ่ะแพทเทิร์นมันจะมีการ เป็นรอยจิกหักขึ้นหักลงอันนี้มันเป็นไปตามเกล็ดนะคะของตัว เสื้อนะคะแต่ละชิ้นที่ให้ผลลัพธ์มาไม่เหมือนกันนะอันนี้ก็คือเป็นทริคเอาไว้ดูนะคะทั้งแบบเวอร์ชั่นที่คนที่ เขาเรียกว่าพื้นฐานไม่แข็งนะหรือว่าพื้นฐานที่แข็งแล้วก็ เลือกเอาใช้งานตามสะดวกนะคะ เมื่อเรา จัดการวัดไซส์นะคะของตัว แพทเทิร์นเมื่อสักครู่นี้นะคะจำได้ว่าว่าเราบันทึกเอาไว้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม เซนนะคะตรงนี้ค่ะเราก็จัดการเขียนบันทึกเอาไว้ว่า ข้างถึง กลางหน้านี่นะคะ รูด เหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ซม ให้เขียนไว้อย่างนี้ดังนั้นแสดงว่ายังไงแสดงว่า เวลาที่ของคุณทำการ กิ้งอะค่ะผ้านะเราก็จะทำการ mark ตรงส่วนที่เป็นเส้นกลางหน้าอันนี้ออกไปด้วยนะคะแล้วก็ mark ตำแหน่งส่วนที่เป็นเส้น mark รูดตรงนี้ด้วยเช่นกัน นะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนที่เราต้องทำนะคะตำแหน่งที่เรา จะใช้คร่าวๆนะตรง A ที่เป็นส่วนสำคัญคือตรงนี้ นะคะตะเข็บข้าง ช่วงเกาะอกนี่ mark ของสายเดี่ยวอันนี้นะคะ มาเส้น เอานี้นะอันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จของชิ้นหน้านะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อชิ้นหลังกันต่อนะคะ